กราบสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับผม วันนี้จะมาบอกเทคนิคง่ายๆ แค่ สี่ เทคนิคเท่านั้นนะครับผม เพื่อการดูแลเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ของน้องหมาน้องแมวของบ้านเราเองหนึ่งนะครับ อย่าปล่อยให้ขนเปียกชื้นนะครับ เพราะว่าตัวขนของน้องหมาน้องแมวนั้น คือจุดที่ทำให้มีแบคทีเรีย หรือว่าเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้ง่ายนะครับ เพราะว่าน้ำฝนจะมาพร้อมกับเชื้อโรคอยู่แล้ว การเปียกฝนไม่เหมือนกับการเปียกจากการอาบน้ำนะครับ ควรเช็ดตัวให้แห้ง ไดร์เป่าให้แห้ง และทำให้น้องหายชื้นเร็วมากที่สุดนะครับ อันดับสองนะครับทำให้ที่นอนแห้งอยู่เสมอนะครับผม เพราะว่าการชื้นไม่เหมือนกับการเย็นนะครับผม ที่นอนชื้นจะส่งผลต่อผิวหนัง ส่งผลต่อการเกิดเชื้อราทำให้มีผลต่อผิวหนังและก็ปอดชื้นเหมือนกันนะครับผม ข้อสามนะครับ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญและหมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอก็คืออุ้มเท้าของน้องหมาน้องแมวนั่นเอง เพราะว่าอุ้มเท้าจะมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการมาเขี่ยหรือการเหยียบย่ำนะครับผมในการเล่นต่างๆ หลังจากที่ไปเดินเล่นมาแล้วหรือว่าวิ่งเล่นตามบ้านนะครับ อาจจะเหยียบพื้นที่ที่ชื้นหรือว่าเปียกน้ำมาได้ การเช็ดขนนั้นดีแล้ว แต่อย่าลืมเช็ดอุ้มเท้าให้สะอาดนะครับผมเพราะว่าจะทำให้แบคทีเรียเข้าใกล้น้องหมาน้องแมว และทำให้น้องหมาน้องแมวเลียได้นะครับ ข้อสี่นะครับผมถ้าทำข้อสี่ได้ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม จะหลีกเลี่ยงได้ง่าย ๆ เลย ก็คือการทำกิจกรรมต่างๆ ในบริเวณบ้านนะครับผมในร่มเท่านั้น เพราะว่าฤดูฝนแล้วอาจจะตกทุกวัน หรือไม่ก็อาจจะตกเช้าหรือตกเย็น เปลี่ยนกิจกรรมต่างๆ ให้มาเล่นในบ้านกันนะครับผมเพื่อ save น้องและ save คนเลี้ยงด้วย แค่นี้น้องหมาน้องแมวก็มีความสุขมากๆ ในฤดูฝนนะครับแค่เจ้าของดูแลเอาใจใส่เล่นอยู่กับน้องเป็นประจำไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านหรือในบ้าน ถ้าเจ้าของดูแลน้องๆดี ก็จะมีความสุข happy ครับผมไม่ว่าจะฤดูไหน อย่าลืมดูแลน้องๆกันนะ